สวัสดีนะครับผมพบกับผม NXTCOMIX และผมนัทนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเครื่องของลูกค้าอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับแต่ชุดนี้ลูกค้าเอาไปแค่เคสนะครับตัวนี้เอามาเป็น prop ให้เฉยๆนะครับสำหรับตัวจอนะฮะลูกค้าเอาไปแค่เคสนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้เรียกได้ว่าสุดในรุ่นเหมือนกันนะครับในงบแค่ประมาณ สองหมื่น เท่านั้นนะครับลูกค้าได้อย่างนี้ตัวนี้จบไปที่ราวๆประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับโดยประมาณนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับผมโอเคเรามาดูสเปคกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับสเปคตัวนี้นะครับผมเป็น ซี พี ยู iห้า สิบสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับหก หกข้อ สิบสอง thread นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่มี F นะครับแล้วก็สามารถใช้ on board ได้ด้วยนะฮะสามารถไม่มีการ์ดจอก็เปิดติดได้เพราะไม่ใช่รหัส F นั่นเองนะครับ เมนบอร์ดของ ASRock นะครับผม เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ Pro นะครับผม พี ซี ไอ อี เป็น Gen สาม อยู่นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับผม ตามมาด้วย RAM HyperX Fury ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิก Single Channel Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก อีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับตัวนี้ สิบหก กิกนะฮะสามารถอัพเอา สิบหก อีกตัวมาใส่ให้เป็น สามสิบสอง ก็ได้หรือจะใส่ สามสิบสอง สองตัวให้เป็น หกสิบสี่ กิกก็ทำได้นะครับผมสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับผม หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อีกสาม กิกนะครับผมสำหรับตัวนี้ จี ดี ดี อาร์ ห้า นั่นเองนะครับผมของทาง Galax นั่นเองนะครับสองพัดลมต่อไฟเพิ่มอีกหก pin นะครับผม เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกของทาง Hikvision นะครับอยู่ทางด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ฮาร์ดดิสก์อีก ห้าร้อย กิกอยู่ข้างล่างนี่อีกหนึ่งตัวของทาง ดับเบิลยู ดี Blue นั่นเองนะครับผมพร้อมชุดน้ำปิดของทางซึนามิอีกสามตอนนั่นเองนะครับผมตัวนี้ผมปรับรอบพัดลมนะครับผมให้สูงสุดแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า ซี พี ยู Temp ตัวนี้ เย็นๆแน่นอนเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้พร้อมพัดลมเป่าอีกสามตัวพัดลมหน้าจากชุดน้ำปิดอีกสามตัวตัวนี้มีพัดลมในเคสทั้งหมดหกตัวนั่นเองนะครับแต่พัดลมข้างหน้าเราจะไม่มีนะครับเพราะเราติดชุดน้ำนะครับผมเพื่อดูดจากตรงนี้มานะครับผมเพื่อดูดแล้วก็เป่าออกมาทางนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ power supply ของทาง Deluxe ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับเออลืมพูดไปเลยนะฮะก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนี้จบไปที่ สองหมื่น นิดๆนะครับผมไม่รวมจอนะครับแค่เคสตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่จะเป็นมือสองมีประกันติดทุกตัวนั่นเองนะครับผมถ้ามือหนึ่งตัวนี้ยกชุดน่าจะอยู่ประมาณราวๆ สามหมื่น อัพแน่นอนสำหรับ เครื่องนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นมือสองมีประกันศูนย์ประมาณสองปีถึงสามปีเลยโดยประมาณนะครับผมสำหรับชุดนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะมีกล่องให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับใครที่อยากจัดสเปคคอม โหดๆเทพๆเจ๋งๆ มีไฟแบบนี้นะครับผมหรือจะถูกกว่านี้ก็ได้แล้วมีไฟเช่นนี้นะครับจัดให้ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะสามารถทักมาที่ทาง Facebook Fanpage นะครับผมของทาง NXT COMIX หรือทักมาที่ Facebook ส่วนตัวนะครับผมนัทนนทวัฒน์นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะแปะให้ดูแล้วกัน แหมเรียบร้อยนะฮะเออลืมบอกไปเลยว่าเคสตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนไฟได้นะครับผมปึ๊บนี่ หรือจะขี้เกียจ เปลี่ยนสีนี่ เปลี่ยนอีกรอบนึง อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงนี่ หรือจะ เป็น แบบนี้ก็ได้นะครับผมเปลี่ยนตามจังหวะเสียงที่เราพูดนั่นเองนะครับ นี่ ปึ๊บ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 อ่านี่ทำได้หรือจะ โหล เปลี่ยนสีถ้าเรายิ่งพูดเร็วมันก็จะเปลี่ยนสีเร็วนะครับแต่เราพูดช้าช้ามันก็จะเปลี่ยนสีช้านั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงล่ะแจ่มโบะปรับออโต้ก็ได้นะครับนี่ แถมรีโมทไปให้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเครื่องนี้เนี่ยเอาไปเล่นเองได้เลย สองหมื่น นิดๆเท่านั้นสำหรับเครื่องนี้จัดได้ว่าเล่นเกมได้ทุกเกมแน่นอนนะครับผม SCUM Valorant Apex จี ที เอ V ออนไลน์นะครับผม จี ที เอ Roleplay นะครับผม ไฟว์ เอ็ม เล่นได้หมดแน่นอนนะครับผมสำหรับเครื่องนี้เนี่ยต้องขออภัยสำหรับลูกค้านะครับที่ผมที่เข้ามาทักมาถามว่ามีปลายทางหรือเปล่านะฮะรับบัตรไหมนะครับผมหรือรับผ่อนไหมถ้าตอนนี้ทางร้านยังไม่ได้รับบัตรนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้รับการผ่อนนะฮะแล้วก็ยังไม่มีปลายทางนะครับใครที่สนใจฟังจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็คือให้ลูกค้านะครับผมทักมาที่ Facebook Fanpage นะครับหรือทักมาที่ทาง Facebook ส่วนตัวนะฮะให้ลูกค้าเช็คเครดิตของทางร้านก่อนนะครับผมว่าสามารถ จะโอนเงินค่ามัดจำในการประกอบคอมเครื่องเครื่องหนึ่งได้ไหมหรืออยาก จะโอนจำนวนเต็มหรือยังไงเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมใครที่สนใจอยากประกอบคอมนะฮะก็ตอนแรกนะครับใครที่เข้ามาหรือกลัวนะฮะให้มัดจำก่อนเท่านั้นนะครับผมอย่าเพิ่งโอนเต็มให้ผมนะครับหรือใครที่แบบยังไม่มั่นใจก็ มัดจำไปก่อนนะครับต่อเครื่อง หนึ่งพัน ถึง สองพัน เท่านั้นนะครับผมเก็บมัดจำแค่นี้จริงๆนะฮะถ้าไม่ได้เครื่องราคาสูงเวอร์นะครับผมผมก็จะเก็บแค่นี้จริงๆนะวันส่งเครื่องเห็นเครื่องเมื่อไหร่ค่อยโอนเต็มนะครับผมนะสำหรับทางร้านของผมจะเป็นระบบแบบนี้เนาะนะครับหรือใครที่ยังไม่มั่นใจก็ ติดตามไปก่อนนะครับเรารอดูก็ได้ครับว่าส่งจริงไหมหรือแบบไหนนะฮะ ก็ลองไปดูที่ Facebook ส่วนตัวส่วนมากจะอัปเดตไปที่ทาง Facebook ส่วนตัวมากกว่านะครับผมใครที่สนใจก็ ไปติดตามกันได้นะครับผมโอเค ใครที่อยากได้ครบชุดพร้อมจอผมก็มีให้หรือจะเอาไปแค่เคส ผมก็มีให้ไม่เอาการ์ดจอ ผมก็แยกให้ได้นะฮะหรือจะเอาอุปกรณ์แค่ตัวไหนออกเอาแค่ตัวนั้นตัวนี้ก็จัดให้ได้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ ตอนนี้ก็มา สองร้อย กว่า sub ละนะครับผมขึ้นมาไวมากนะฮะหลังจากลงไปแค่ สามสี่ คลิปขึ้นมา สองร้อย กว่า sub ก็ต้องกราบขอบคุณจริงๆ ลูกค้าทุกคนจริงๆนะฮะต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้อีกเครื่องอีกคนนึงเลยนะฮะที่ทำให้ผมมีข้าวกินอีกหลายมื้อเลยนะฮะก็ต้องกราบขอบคุณจริงๆนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในเครื่องหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ หวัดดีครับบ๊ายบายฝากไว้อีกชุดหนึ่งนะครับผมจาก NXTCOMIX ครับบ๊ายบายตัดแบบยูทูบเบอร์